คนอื่นที่เมื่อกลายมาเป็นคนสำคัญแล้วมักจะลืมตัว และดูหมิ่นผู้มีพระคุณที่เป็นคนต่ำต้อย ทองแดงเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวลาประมาณเที่ยงคืน ในหมู่บ้านบริเวณคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนา อยู่ใกล้บริเวณใต้ทางด่วนรามอินทรา ซึ่งปัจจุบันนี้คือร้าน Golden Place ลักษณะเด่นของทองแดงที่ต่างจากพี่น้องคือ มีสายสร้อยรอบคอครึ่งเส้น ถุงเท้าขาวทั้งสี่ขา หางม้วน และที่สำคัญที่สุดคือ จมูกแด่น และหางดอกสีขาว ทองแดงได้เข้าพระราชวังสวนจิตรลดาเพื่อถวายตัวเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และกลายมาเป็นคุณทองแดง
ทองแดงนี่ที่มาใหม่ๆเนี่ยที่มีคนเขาเอามาถวายเนี่ย อีตอนนั้นมันสองเดือนครึ่งประมาณนั้นอ่ะเห็นเขามาตั้งแต่วันแรกวันมา เขาจะรูปร่างสวยดีเป็นเป็นลูกหมาที่รูปร่างดี ก็เห็นก็เกิดความเอ็นดูเขาแล้วก็เลยเออตายแล้ว สุนัขนี่มันจะเอานมที่ไหนกิน ก็ถึงได้ไปยกไป ขอพระทานว่าให้เขาไปรับทาน นมของคุณมะลิได้ไหม มะลิเขาก็ลูกอ่อนนะมะลิก็กำลัง อายุอยู่ในราวเนี่ยลูกอ่อน ก็เลยบอก ก็เอาไปให้เขา ค่อยๆเอาไปให้เขาก็บอกมะลิเขาบอกมะลิ ฝากฝากเลี้ยงลูกอีกตัวนะอืมก็ตบหัวเขา แล้วก็เอาเขาค่อยๆไป เขาก็ดีใจหายแล้วนะมะลิเนี่ย เขาก็มองดู ตอนนั้นเขากำลังให้นมลูกอยู่นะ เขาก็มองดู มองดูแล้วเขาก็ก้ม มุดนอน นี่ก็เอา ทองแดงนี่ให้กินเขาก็กินเขาก็ไม่ว่าอะไร แล้วพอเช้าขึ้นก็มาถาม คุณทวินเขาเนี่ยว่า คุณมะลิเขาว่ายังไง เขากัดไหมหรืออะไรเขาบอกว่าไม่เลย ไม่ไม่ทำร้ายเลย ก็เลยตั้งแต่นั้นก็กินนม ทองคุณทองแดงเขาก็กินนมคุณมะลิเรื่อยมาแล้วก็เนี่ยก็ได้นมคุณมะลินี่แหละที่เลี้ยงดูเข้ามาที่ จนโตอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนหลังก็มารับประทานอาหารข้าวอาหารเม็ด เหมือนเหมือนอย่างกับลูกเขาแหละ
เมื่อมาอยู่พระราชวังสวนจิตรลดา ทองแดงอายุเพียง ห้า อาทิตย์ จึงต้องอาศัยกินนมแม่มะลิ ซึ่งเป็นหมาเทศแม่ลูกอ่อน และยังเป็นภริยาของสุนัขหลวงพันธุ์ดัลเมเชียนที่ชื่อสุดหล่อ
คุณมะลิเนี่ยเขาเป็นหมาจรตอนนั้นมะลิไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เลยนะหางเหิงไม่มีขนอีกาก็ไล่จิกไปบ้างอะไรไปบ้าง ไล่จิกไอ้ไอ้ไอ้สะเก็ดนะ เนี่ยทวินเขาไม่ชอบ เขาก็ไล่ไปใหญ่เขาเป็นหมาขี้เลื้อน วันหนึ่งคุณมะลิเนี่ยก็ เกิดมาชอบพี่สุดหล่ออ่ะพี่สุดหล่อกับพี่มุ้ย ตอนหลังเขามีลูกกับคุณสุดหล่อเนี่ย เก้าตัวก็ขอพระทานให้เขามาแต่งงานกับสุดหล่อ ก็ได้อยู่ ตอนนี้พอได้เป็นสะใภ้หลวงก็มีการปรับรูปโฉม ก็ต้องพาไปหาหมอไปรักษาคุณหมอก็เลยให้ชื่อว่าคุณมะลิ ตั้งตั้งแต่ไปให้หมอดูแลกลับมาสวยวันสวยสวยคืน
คุณทองแดงเป็นสุนัขกตัญญูรู้คุณ ไม่เคยลืมคุณของแม่มะลิเลย คุณทองแดงไม่เคยอยู่ห่างแม่มะลิ คอยติดตามตลอดเวลา แม้จะเลิกกินนมแล้วก็ตาม ต่อมาเมื่อแยกกันอยู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ คุณทองแดงก็ยังแสดงความเคารพต่อแม่มะลิอย่างเช่นเคย ความกตัญญูรู้คุณของคุณทองแดงที่มีต่อแม่มะลิ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยกย่องว่า ผิดกับคนอื่นที่เมื่อกลายมาเป็นคนสำคัญแล้วมักจะลืมตัว และดูหมิ่นผู้มีพระคุณที่เป็นคนต่ำต้อย